ครับก็เสกสรรอ.
เออใช่ยังไงบ้างไฟแรกนะ
ขวัญเมืองนะครับ
ใช่ไปแล้ว
นอกจากชกมวยแล้วนี่เอากางเกงนักมวยที่ต่อยมาประมูลนะครับ เอามาประมูลตัวนี้ได้ห้าพันบาท เดี๋ยวลองนี่เอามาเซ็นห้าพันบาทครั้งก่อนนี่ได้เท่าไหร่นะ
ครั้งก่อนสามหมื่นเอ้ยตัวล่าสุดสามหมื่นครับ
ได้ ตัวล่าสุดสามหมื่นนี่ห้าพันเอาตังค์ไปทำอะไร อ่ะเสกสรรพูดหน่อย
ไปเอ่อบริจาคไอ้นี่บ้านคนไร้ที่พึ่งครับกับเอ่อบ้านเด็กกำพร้าครับผม
ล่ะโอ้
ซื้อก็ซื้อซื้อของนี้ไปบริจาคครับผม
โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับนี่น้ำใจ
ตอนนี้เป็นไฟท์ที่ต่อยกับไทสันไทสันป่ะใช่ป่ะบัง
ยอดเยี่ยมมากเลย
อ่าใช่ครับไฟนี้ไฟ
เอา
ใช่ป่ะ
แรกครับ
แล้วก็ทาง
เอาไปแรกเอาไป อันนี้ห้าพันนะ
อันนี้อันนี้ทางทางพี่เขาประมูลได้ไปห้าพัน
เดี๋ยวรอรอรอแป๊บนึงรอรออีกตัวหนึ่ง
อ๋อละอ๋อนี่ได้ประมูล
ถ่ายถ่ายไปหน่อย
ไหนดูว่าไฟท์ที่ประมูล
นี่ผู้ประมูล
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อน <laughs> ผมขอถ่ายรูปด้วย
อ่านี่ห้าพันบาทเล่าเงินไปให้บ้านเด็กกำพร้าคนยากจน
เดี๋ยวบังมือให้
ให้บังบังต้องออกใบใบ
เสกสรรว่า
cer ให้คุณนะ
อ่านี่ครับ
บังบังต้องออกใบ cer ให้คุณเนี่ย
นี่ครับเอา
เดี๋ยว วางมาตรงกลางอ่ะเดี๋ยว
เอา โอเคนี่คนประมูลเขาเอาตังค์มาให้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่า
หนึ่งสองสาม
นี่ครับเขามาขอถ่ายรูปหน่อย
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกตัว
โอเคอ่ะมอบเงินไปยังมอบแล้วนะ
บ้างบ้าง
แล้วไปแล้ว
โอเค
แล้วสาม
โอนไปแล้ว
โอเค
หมื่นครับ
อ่าตัวนี้ประมูล
นี่ยังไม่ได้ซักเลยด้วย
ประมูลสามหมื่น ไฟเขียวไฟเขียวที่ต่อยอะค่ะ
เดี๋ยวบ้านแล้วมันหัวรุดไปแล้วนะ
ต่อยกับใครครับตัวนี้ต่อยกับใครครับบัง
อ่าในสามหมื่น
ไม่พี่หัวหัวหัวมันหลุดไปแล้วเมื่อกี้
บังสันตัวนี้ต่อยกับใครครับ
พี่มีกระดาษไหม
ถึงได้
ตัวนี้
เดี๋ยวลองมา
ตอนนี้ไฟล่าสุดเหรอครับผม
อ๋อครั้งครั้งที่ครั้งไฟที่สี่
ใช่ครับไฟที่สี่ตอนนี้ครับ
อ๋อนี่สามหมื่น
นวมครับครับผม
นวมด้วย
ครับตอนนี้ไฟที่สี่
นี่ก็นี่สามหมื่นนี่ห้าพันไปให้บ้าน
ใช่
คนยากไร้นะครับไม่ได้เอาตังค์ไปทำอะไร เนี่ยมามีลายเซ็นอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีไฟต่อต่อไปนี่คงจะ ขึ้นแน่เลย ตั้งใจจะ ประมูลทุกไฟที่ชนะไหม
ครับผม
ให้คนอื่นบ้างก็ได้ครับ
อ๋อโอเค โอเคอันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวจะไปใส่กรอบกับนวมครับ แล้วก็เผื่อว่าอนาคตอาจจะไปทำประโยชน์ให้สาธารณะครับ
อ๋อนี่ อ๋อ
เผื่อคนจะชอบ
เอาไป
แต่บังน่าจะดังแน่อยู่แล้ว
อ่าครับอันนี้เป็นผู้ประมูลเองนะครับชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กรอบ ครับ ชื่อทอสครับ
ทอส
ครับผม
อ๋อเป็นผู้ประมูลให้ตังค์ไปแล้วนะครับ โอเค
Take credit card?
เยี่ยมมากเลย
Yeah, yeah, yeah.